ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีผู้แทนหน่วยงานจากจังหวัดต่างๆไปลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง อาทิ คณะนักศึกษาวิชาทหาร หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดราชบุรี คณะผู้บริหาร ครูและนักศึกษา กศน.อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร หน่วยข่าวกรองทางทหาร เทศบาลเมืองท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี อาสาสมัครสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลำสิน จังหวัดพัทลุง พลตรีธรรมนูญวิถีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 พร้อมชมรมแม่บ้านทหารบกค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรี กศน.คลองท่อมจังหวัดกระบี่ โรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง พร้อมผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆ เช่นหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิก กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่ 23 สมาคมพิทักษ์ประโยชน์ผู้บริโภค กิ่งกาชาดอำเภอลองจังหวัดแพร่ และนางนริศราทิพยจันทร์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 1 พร้อมคณะกรรมการสมาคม